สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเราขอต้อนรับสู่เกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ แบบออนไลน์ แล้วก็ตอนนี้เรานั้นก็อยู่กับแขกพิเศษเหมือนเดิมเพิ่มเติม คือตอนนี้เรานั้นพลาดจากกันแล้วก็ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ <laughs> เนื้อดีใหญ่สามี
โอเค ตอนนี้เพื่อนผมนั้นกำลังนัวเนียกับซอมบี้อยู่เลย อ๋อลืมไปมึงนั้นต้องอย่าลืมใช้ผ้าไปเนตด้วย ถ้ามึงตายขึ้นมาแล้วก็ของมึงจะหายหมดนะอย่าลืม แล้วก็เกมนี้นั้นเรานั้นต้องฟาดที่หัวของซอมบี้เนื่องจากว่ามันจะทำให้ damage มันแรงขึ้น
ทำไมกูยิงไม่ได้
เฮ้ย
ทำไมกูยิงไม่ได้
มาเชเต้
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกูลืม มาดิ
โอ้
มาใครจะเล่นกับกู
ไม่ได้เล่นนานมันทำยังไงวะโอ้อุ้ยเชี่ย
ว้าว ว้าวกูเจอกล้วย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ช่วยด้วยกูเจอกล้วย
เชี่ยเชี่ย
ไมเติ้ลช่วยกูด้วยกูเจอกล้วย
เพราะมึงตาย
กล้วยจริง กูไหน มันกินไม่ได้อ้าวเธอทำไมกินไม่ได้
โอ้ย นี่ แค่หน้าซุปโอเคตอนนี้นั้นกูนั้นติดเชื้อสี่แล้ว จับ มาเลยซอมบี้ เล่งที่หัวแล้วกับฟาดที่หัว หัวขาด ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ
อยู่ในบ้าน
เฮ้ย เจอยาว่ะเฮ้ยเข็มฉีด โอ้โหเชี่ยของเต็ม
อย่ายุ่งกับผม
อ๋ออย่าลืมด้วยนะเกมนี้เรานั้นต้องฟาร์มของให้เยอะที่สุด
งั้นมาดิเฮียมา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 
โอเคขอยึดก่อนเลย
มา มาเออเด็ก
ปิดด่วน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  ด่วน โอ้โหเอง
เขาไม่ได้จ่าย
ดีวะ เขานั้นไม่ได้จ่ายเราโอ้โห
มันเด้งขึ้นมาเองกูแตกมันเด้งขึ้นมาเอง
เอามึงแตกเด้อ
ใช่กูแตก
เกิดไม่ดีวะเกมนี้นะเกิดไม่ได้แบบว่าไม่จำกัด
ของหาย
ใครใดๆนั้นก็ไม่สามารถฆ่าเราได้เนื่องจากว่าเรานั้นเป็นพระเจ้าในเกมนี้แล้ว เกมนี้เรานั้นจะตายได้กี่ครั้งก็ตามสบายเนื่องจากว่ามันคือ
มันหากันเจอตรงไหนวะกูหาไม่เจอเลย
ลั่นปืน
มาดิมาดิกูจะเอาหัวสาบกูจะเอาหัวสาบมึงนะไอ้เหี้ยมา
กูลืมไปว่ากูนั้นต้องฟาร์มของไม่ใช่หรือวะ พี่เจอปืน แต่ว่าลืมไปว่า
แดก
ของกูเต็มอย่าลืมนะเนี่ยว่าเกมนี้นั้นมันต้อง แบบว่า ลืมว่ามันจะพูดอะไร อย่างวะ โอเค
กูเจอขวานแต่เราไม่ได้คืออะไร
เอาไปเกมนี้นะมันน่าจะสามารถคราฟของหือจริงด้วย
เออทำไมเอาขวานกูทำไมกูเอาขวานไม่ได้
เอา โอเคต้องการเศษผ้าใช่ไหมเกมนี้นะมันสามารถขับของได้เลยเออเหอะกูนั้นจะสามารถอดทนพูดภาษาบ้านเกิดของตูได้ไหมเนี่ย
กระเป๋ากูไม่เห็นเลย
ตูนั้นอยู่ที่
เจอไม้เบสบอล
กูนั้นอยู่ภาคอีสานกูนั้นจะสามารถอดทนและก็สามารถพูดภาษา พื้นบ้านหรือว่าภาษาพื้นเมืองของตัวเองไหมโอ้โหแอกว่ะ
มึงอยู่ไหนวะเนี่ยมึงอยู่ไหนบอก
ตูอยู่ไหนกูไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือตอนนี้ตูนั้นอยู่ในดงของตีน
กว่าจะเจอกระเป๋าหาตั้งนาน
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าหาไม่เจอ มึงก็จะเข้ามาหาพ่องมาดิเหี้ยมา
แอกว่ะ
มึงจะตอดหลังกูทำไม
คนบ้าปะทะซอมบี้นะครับทีนี้
มามึงโหดเหรอมึงโหดเห
ที่ Energy Link ว่ะ
รอมามามา
แต่ว่าตอนนี้เรานั้นยังไม่จำเป็น
มา มาเออแดก
ฮะ
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายปิดเดี๋ยวนี้ ไอ้นี้ทำไมถึงตายบ่อยจังวะ
กูตายไปซอมบี้มันมาชอบมาลุมกู
โอเค โอ้โหเบสบอลว่ะ
ทำไมของกากจังกูหาของไม่เจอเลยแล้วกูมึงเกิดตรงไหนวะ
ลั่นปืนเอง
มึงอยู่ไหน
โอ้โหซอมบี้เริ่มเกิดแล้วเว้ยที่นี่หลับฟ้านสบายเลย ควยควยควยหุยหุย กระสุนมีจำกัดนะเอง
ไม่ฆ่าหมดมาดิ อย่างน้อยก็เจอของดีแล้ว
มึงอยู่ที่ไหนวันนี้
ไม่รู้แต่ที่รู้มีตัวเหี้ยหนึ่ง
ควยควย ควยควย
ตัวเหี้ยอยู่
ควย
ดาวอีกตัว
ควย ลิงหัวมันทำไมถึงตียากจังวะ ทำไมมันถึงไม่ตอบอะไรเลยวะ
กูนี่เลยจะตาย
นี่เองจะตายครั้งที่สองก็เวอร์วะ ควยควยควยโอ้โห
แตก
ใครแตก
มันแตกไม่ใช่กู กระเป๋าทำไมมันเต็มไวจัง
ต้องคาบกระเป๋าก่อน เฮ้ยตูนั้นจะสามารถอดทนผู้ภาษาของตัวเองได้ไหมเนี่ยแล้วมันมี minimap ไหมวะ เชี่ย นี่เองแอบมาตุยตูดตูเหรอ ตูไม่ให้ตุย
ข้ามของก่อนนะ
โอ้โห โอ้โห มีทั้งเรื่องไฟมีทั้งเรื่องอะไรด้วย
กระเป๋าอยู่ไหน
โอเครอให้ตูนั้นหารถเจอก่อนเดี๋ยวตูนั้นจะมารับเอง
จะให้กูเติมนะเว้ย
โอ้ยอยากเติมดิวะเกมนี้นะมันเป็นเกมเล่นง่ายๆ
ไม่
โอเคโอเคเองโอ้โหตูนั้นลิ้นพันโอเคง่ายๆไปเจอกันที่เสาสัญญาณ
น้อย
เองอยู่ไหนร้านเปิดให้ดูหน่อย
นี่ช่วยด้วยครับ
ร้านปืนว่ะ
ลั่นปืนไม่มีกระสุน
อ้าวเฮ้ย
ยิงจนแทบหมดแม็กแล้ว เอาไปฟาดเหรอ
ไอ้นี่เมืองเก่าหรือวะ เอ็งอยู่ไหนวะ ซอมบี้เฮีย เอ็งอยู่ไหนวะมึงหยุดดิ ตอนนี้นั้นตูลงทางแล้วล่ะ
มาดิมา
อุ้ยเชี่ย
ชอบปืนกูเหรอชอบปืนกูเหรอ
ไว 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 ไวไว ไว หนีด่วน
แต่ถามต้นไม้มันจริง
โอเคจะเป็นโอเคตอนนี้เองน่าจะเจ็บหนักแล้วนะอย่าตอนนี้เองนั้นอย่าไปบวกกับซอมบี้เป็นขาด
เติ้ลกูอยู่ฟาร์มเติ้ล โอ้เสาสัญญาณตรงไหนเนาะ
เองมาดิครับ กูคนเดียวซอมบี้ลุมทั้งเมืองตูตาย โอ้โห
ช่วยด้วย
พี่กระเป๋า
ช่วยด้วยมันเงี้ยค่ำแล้วเนี่ย
หยุด โอเคตอนนี้นั้นตูสามารถเอา เอ็งพิมพ์อะไรวะโอ้โหอยู่ตรงหน้า ดูเลย เอ็งอยู่ที่ไหนวะถามจริงเหรอ
ไม่รู้เห็นอยู่ที่ไหนกูเอาหมดกูอยู่ไหนกูก็อยู่นั่นแหละ มีเลือดให้กูไหมกูจะตายหาเนี่ย
โอเค กินอาหารประทังชีวิตไปก่อน
กูเริ่มติดเชื้อแล้ว 10% แล้ว
เองนั้นต้องห้ามตายถ้าตายขึ้น เองมีกระสุนปืนไหม
เย้ช่วยดูข้าช่วยหนูด้วยหนูเลือดเหลือเลือดหนึ่ง
เชี่ยเดี๋ยวตัวนั้นเอาหามาให้ เฮ้ยตัวประกอบของปืนว่ะ ตัวประกอบปืนโอเคต้องหา โอเค reaction นี้น่าจะดี
มีฐานมีอะไรกูกินหมด
ยูได้ไหม แอตติเนตนี่ไงล่ะไฟฉาย โอ้โหกูเหลือกระสุนแค่9 นัดซึ่ง9 นัดนี้ตัวนั้นจะเอาไว้โอ้โหนี่มึง เอ็งหยุดพิมพ์ได้ไหม
ช่วยด้วยเลือดนิดนึง
เอ็งเล่นลีนใช่ไป Shut
กูไม่เจอ เสาสัญญาณเลย
the fuck up Shut the fuck up โอ้โหตอนนี้มันก็มืดแล้วโอ้โหร้านปืนว่ะ
ไม่เจออะไรเลย
โอ้โหเฮ้ย Energy Drink เก็บมา ตอนนี้มีอะไรโอ้โหอะไรวะ ช็อกโกแลตอัดแท่งมา นี่ตู้คนเดียวกวาดล้างซอมบี้ทั้งเมืองเลยเหรอวะ
ช่วยกูด้วยเลือดหนึ่ง เจอแล้วเสาสัญญาณ ว่ากูจะหามึงเจอกูเลือดเหลือหนึ่งเลยไอ้เหี้ย เติ้ลกูเจอแล้วไอ้เหี้ยหาจังงาน
โอเครีบมาด่วนเลยตอนนี้นันตูนำพยายามตาซอมบี้ไว้อยู่
อยู่ไหนนะ
ไอ้เชี่ย
ช่วยด้วยเลือดไม่มีเหลือแล้วเนี่ย
บันไซ บันไซ เอ็งอยู่ไหนวะถามจริงเหอะมีไฟฉายไหมบุ่ม
ไม่เห็นอะไรเลยเปิดไฟฉายยังไงวะ
ตอนนี้เอ็งอยู่ที่ไหนของแมปวะ
ไม่รู้แต่ที่รู้มึงเขามึงมีรั้วใช่ไหม
เออดีวะ โอเคเอ็งนั้นหยุดตรงนั้นไปเลยเอ็งอย่าไปไหน ถ้าเอ็งตายขึ้นมาเนี่ยตูนั้นต้องหาใหม่ทั้งหมดเลยนะเนี่ย ต้องเริ่ม โอเค ตูว่าตูนั้นต้องลั่นปืนครั้งสุดท้ายแล้วว่ะ
เห็นแล้ว
เอ็งอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้
ตรงไหนวะ
หลัง
หลังไหน
ไม่เห็นกูจริงดิ
เออดีวะ เอ็งหลังไหนวะ
กูอยู่หน้ามึงเนี่ย
หน้าไหนวะกูก็เห็นแค่ซอมบี้ยืนโดดๆอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อโอเคเอ็งเลือดเหลือโอ้โห เชื้อ
เลือดกูเหลือ
เข้าบ้านก่อนเลยเข้าบ้านก่อนเลยเข้าบ้านก่อนเลย
เลือดกูเหลือน้อยมากเลยอะ ไม่มียาแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวตัวนั้นทิ้งยาให้ โอเคอะไรดีอ่ะนี่เอาแขนเอาแผ่นไป เอานี้ไปด้วยนิ้ว โอเค
ขอบใจอย่างนี้กูวิ่งหนีเหี้ย
พลังชีวิตไปก่อน พลังชีวิตเร็วๆ เนี่ย ดื่มนมดีวะเร็วเข้า ตัวนั้นจะได้จบคลิปสักที ดื่มเร็ว
ดื่มแล้วน่ะ
แล้วเองมันจะครับกับระเบิดมาทำไม
ของเต็มเลยกับระเบิดเดี๋ยวไปตั้งหน้าบ้านก่อนแป๊บนึง
โอ้ยตูพูดว่านี่ เอ็งเห็นไหมเนี่ยว่านี่อะไรไม่งั้นกูนั้นจะกินนะ เออดี มา
ไอ้เด็กนี่ก็เก่งมา
หยุด ยูเป็นฟอร์ด โอเคเองเลือดเท่าไหร่
19ไปหาอยากไปหาบ้านเงินอื่นเถอะเนาะ
อย่าไปเหยียบกับระเบิดนะโอเคเวลาเพ่นจากที่นี่แล้ว มาสร้างอาณานิคมของเรากันเถอะ ขั้นแรกของการอยู่รอดเลยก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับเช่นเดิมๆ
มึงอยู่ไหน
ตัดไม้
มึงอยู่ไหนวะ
ตัวก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือวะ โทรศัพท์เองทำไมถึงมืดจังวะ
เข้ามาในเมืองดิ
โอ้ยขั้นแรกของการ ตัดไม้ทำลายป่าทำลายธรรมชาติ วูด โอเคได้แล้วครับไอเทม
โอ้กว่าจะเช้าได้ เอาเลือดต่อซะเลือดเหลือน้อยเลย
เย่อะไรวะเนี่ย เบนเนต เบเดตมันต้องใช้ผ้าว่ะ ซึ่งตัวนั้นเอามาครับของอื่นหมดแล้ว โอเค โอเค นี่ไงครับ มาตั้งโอ้โอ้โอ้โห จำ
เขาไม่จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายเว้ยปิดเดี๋ยวนี้เลย
เจ๊ซอมบี้มาตุยกู
โอ้โหมึงตายอีกแล้ว
ซอมบี้ตุยกู
โอเค
รู้จักคำว่าซอมบี้ตุยไหมกำลังค้าของซอมบี้ตุยกูตาย
โอเคงั้น โอเคเหลือไปแค่ 8% งั้นก็เหมือนเดิม โอ้ยเชี่ย พ่อมึงตายยายมึงเกิดไม่มันระเบิดอยู่ปากซอยมึงทำไมเหนื่อยตายวะกระสุนกูหมดเชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยขอบคุณ เชี่ยนี่มึงจะไม่กูพักเลยใช่ไหมเนี่ย ควาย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 กูน่าจะได้ปิดคลิปไหมโอเคขอปิดคลิปแล้วกันตอนนี้นั้นตูไม่ไหวแล้วดริง